แฟนผียิ้มไม่หยุด ยุคใหม่เริ่มแล้ว คาริกพาผีแดงขย้ำเรือใบ 2-0 ดาร์บี้แมตช์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด สวัสดีครับ แฟนบอลทุกท่าน วันนี้เราต้องมาพูดถึงเหตุการณ์ที่ทำให้เมืองแมนเชสเตอร์กลายเป็นสีแดงทั้งเมือง กับการประเดิมสนามนัดแรกที่สุดแสนจะ perfect ของไมเคิลคาริกในฐานะกุนซือรักษาการของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ใครจะเชื่อครับว่ายูไนเต็ดที่ชนะเพียง 2 จาก 8 นัดหลังสุด จะกลับมาโชว์ฟอร์มดุไล่ต้อนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด 2-0 ในศึกดาร์บี้แมตช์ที่เร้าใจที่สุดในรอบหลายปี ชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของ 3 แต้ม แต่มันคือการปลุกวิญญาณปีศาจแดงให้ฟื้นคืนชีพอีกครั้งครับ นัดนี้ไมเคิลคาริกปรับทัพ 5 ตำแหน่งครับ สิ่งที่น่าสนใจคือการส่งคอบบี้เมนูลงตัวจริงนัดแรกในลีกซีซั่นนี้ และการได้ตัวรุกอย่างอามัดดิยัลโล กับไบรอันเอมเบโมกลับมาจากศึก AFCON เริ่มเกมมายูไนเต็ดเล่นด้วยความดุดันทันทีครับ นาทีที่ 3 แฮร์รี่แม็กไวร์มงชนเสาไปอย่างน่าเสียดาย จากนั้นเราเห็นภาพที่แปลกตา คือซิตี้ครองบอลเยอะตามสไตล์ แต่จังหวะอันตรายกลับเป็นของยูไนเต็ด พวกเขาส่งบอลเข้าตะข่ายได้ถึง 2 ครั้ง จากอามัดและบรูโน่เฟร์นันเดส แต่ถูกจับล้ำหน้าไปก่อน ฝั่งซิตี้เองเกือบได้ประตูจากลูกมงของแม็กซ์แอลเลน แต่เซนเน่ลัมเมนส์นายทวารดาวรุ่งของยูไนเต็ดเซฟไว้ได้สวยครับ จบครึ่งแรกไปแบบที่แฟนๆสัมผัสได้เลยว่า วันนี้ผีแดงมาดีจริง ๆ เข้าสู่ครึ่งหลัง ความกดดันตกไปอยู่ที่จานลุยจิ ดันนารูมาผู้รักษาประตูซิตี้ ที่ต้องออกแรงเซฟพลวัน ทั้งลูกชิปของกาเซมิโร่และลูกวอลเล่ของเอมเบโม แต่แล้วกำแพงของซิตี้ก็แตกในนาทีที่ 65 ครับ จากจังหวะโต้กลับเร็วที่เป็นเครื่องหมายการค้า บรูโน่ เฟร์นันเดสลากบอลขึ้นมา แล้วจ่ายถวายพานให้ไบรอัน เอมเบโมซัดตูมเดียวหาย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำ1-0 ซิตี้พยายามตอบโต้ แต่เออร์ลิงฮาแลนด์ถูกตัดออกจากเกมโดยสิ้นเชิง จนกระทั่งนาทีที่ 76 ประตูปิดกล่องก็มาถึง เมื่อตัวสำรองอย่างมาทิอุส คุนยาครอสบอลให้พาทริก ดอกูยิงเบียดเสาเข้าไป จบเกมยูไนเต็ดชนะ 2-0 ทะยานขึ้นท็อป 4 ชั่วคราว ส่วนซิตี้ต้องปวดหัว เพราะแต้มตามหลังจ่าฝูงอาร์เซนอลห่างออกไปอีกครับ หลังจบเกม เวนรูนี่ตำนานของทีมถึงกับออกปากชมครับว่า นี่แหละคือ DNA ของยูไนเต็ดที่หายไปนาน ความตื่นเต้น ความกล้าเล่น และพลังงานที่นักเตะแสดงออกมา มันคือสิ่งที่แฟนบอลโหยหามาตลอดหลายปี ด้านไมเคิลคาริกแม้จะถ่อมตัวบอกว่าไม่อยากพูดเรื่อง DNA มากเกินไป แต่เขาก็ยอมรับครับว่าภูมิใจในตัวลูกทีมมากที่ทำตามแผนได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งในเรื่องแท็กติกและอารมณ์ร่วมของเกม ชัยชนะนัดนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ คาริกจะมีเวลาพิสูจน์ตัวเองจนจบฤดูกาล และหากเขายังทำทีมได้น่าตื่นตาตื่นใจแบบนี้ ตำแหน่งกุนซือถาวรคงไม่ไกลครับ แต่อย่าเพิ่งวางใจไปนะครับ บทพิสูจน์ที่แท้จริงรออยู่ในสัปดาห์หน้า เพราะยูไนเต็ดต้องออกไปเยือนจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอล ทีมผีแดงจะยังรักษาฟอร์มเก่งได้หรือไม่ หรือจะเป็นแค่แสงสว่างช่วงสั้นๆ ต้องรอติดตามครับ ส่วนผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่อื่นๆ มีดังนี้ครับ Nottingham Forest เสมอจ่าฝูงอาร์เซนอล0ประตูต่อ 0 เชลซีชนะเบรนท์ฟอร์ด 2 ประตูต่อ 0 ลีดส์ยูไนเต็ดชนะฟูแล่ม 3 ประตูต่อ 0 ลิเวอร์พูลเสมอเบิร์นลีย์0ประตูต่อ 1 ซันเดอร์แลนด์ชนะคริสตัลพาเลซ2ประตูต่อ 1 ท็อตแนมฮอตสเปอร์แพ้เวสต์แฮม 1 ประตูต่อ 2 สุดท้ายนี้เพื่อนๆคิดว่าคาริกคือคนที่ใช่สำหรับยูไนเต็ดแล้วหรือยังครับ คอมเมนต์บอกเราได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามข่าวสารฟุตบอลกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ